สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ สำหรับวันนี้ชวนมาชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์หรือรถ7ที่นั่งนะครับ รถครอบครัวก็คือ Toyota Wish นะครับ รถปี 2004 นะฮะ ถ้าใครสนใจและกำลังมองหารถเอาไปใช้ในครอบครัวนะครับ เดินทางได้ทั้งครอบครัวไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ ไปในคันเดียวกันได้เลย บรรทุกของได้นิดหน่อย นั่งไปได้หลายคนนะครับ ก็แนะนำเป็นคันนี้นะครับ เป็น Toyota Wish ปี 2004 เครื่องออโต้ 2.0 นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลอง ไปทดลองขับได้ครับ รถอยู่แถวนิมิตใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรเจ้าของไว้นะครับ เปิดมาในราคา 159,000 บาทนะครับ ถ้าใครชอบก็ไปเจรจาต่อรองนะครับ อันนี้ถือว่าลงมาเยอะเลยนะครับ ราคารุ่นนี้ ก็ลองเช็คและเปรียบเทียบดูได้เลยครับ ราคานี้ว่าเขา ขายกันหรือเปล่าในรุ่นนี้นะครับ ครับผมสภาพเดิมๆนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้ปกติครับ ยังไม่เคยติดแก๊สหรือชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ ถ้าจะให้มั่นใจได้นะครับสำหรับคนซื้อก็ต้องไปตรวจสอบนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูนะครับ จะได้นำรถมาใช้ได้อย่างสบายใจไม่ต้องมาปวดหัวภายหลังนะครับ ก็ฝากไว้นะครับคันนี้รุ่นนี้นะฮะโทรไปที่เจ้าของได้เลยนะครับสำหรับผมก็เป็นผู้นำเสนอเช่นเคย ถ้าใครยังไม่มั่นใจหรือยังไม่มีข้อมูลก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ หาความรู้ได้ที่ Toyota Wish Club Thailand นะครับ ไปดูที่คลับได้เลยนะครับ ก็มีทั้งอะไหล่แล้วก็การบำรุงดูแลนะครับ ช่างที่ไหนเก่งอะไหล่ที่ไหนถูกนะครับ ถ้าเราอยู่ในคลับเราก็จะได้ความรู้จริงๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไหล่ถูกครับ จะถูกกว่าศูนย์แน่นอน เชียงกงก็มีเยอะนะครับอะไหล่รุ่นนี้ ยิ่งในคลับพ่อค้าเขาก็เข้าไปขายของอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวล ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับช่องนี้เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้ากดไลค์กดแชร์ได้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถที่ดีเอาไว้ใช้งานนะครับ เลือกกันได้ตามความเหมาะสมตามงบประมาณ ตามความต้องการของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ผมยังคงหารถต่อไปเพื่อจะเอามาให้ชมนะครับ รอชมกันได้เลย อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เวลารถใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะครับ บางทีรถใหม่มาสวยๆ เขาก็มาซื้อกันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ